อีกเหตุผลหนึ่งที่ต้องผลิตอย่างต่อเนื่องก็คือ เมื่อตัดไม้มะม่วงแล้ว ต้องใช้ภายใน สี่สิบห้า วัน มิฉะนั้นไม้จะกรอบ ไม่สามารถใช้กลึงงานได้ ส่วนสินค้าที่ผลิตระหว่างที่ไม่มีออเดอร์ เพื่อเลี้ยงคนงานไว้นั้น อุดมใช้วิธีแลกเปลี่ยนสินค้ากับเครือข่าย โดยเปิดร้านค้าที่จตุจักร
ทำไมผมต้องเอาแจกันผมไปแลกกับคนอยุธยาเอาดอกไม้จากอยุธยาขายทั้งดอกไม้ขายทั้งอะไรใครมีอะไรมาแลกผมเอา ใครทำโคมไฟใครทำหมวกหมวกโคมไฟได้เอามาแลกหุ่นผมผมเอา
ปัจจุบัน อุดมมีช่างจำนวน สี่สิบ คน ใช้ชีวิตในบริเวณโรงงานร่วมกับอุดม ปัญหาหลักที่ประสบส่วนใหญ่ เป็นเรื่องของการกระจายงาน ให้คนงานรับผิดชอบ ซึ่งคนงานมักจะรับทำในจำนวนมากๆ แต่ไม่สามารถส่งงานได้ตามกำหนด
ของคำว่าโลภ ก็คือความโลภเนี่ยตรงที่พูดตรงนี้หมายถึงว่ากำลังคุณทำได้แค่เนี่ยคุณก็มาเอาบอกว่าทำได้เยอะๆเมื่อจ่ายงานออกไปแล้วทำไม่เสร็จ ซึ่งลักษณะเนี่ยผมตัด ผมไม่รับซึ่งตัวลักษณะเนี่ยผมจะทำโทษเลยก็คือหนึ่ง เอ่อก็คือว่าหยุดงาน หรือมันก็ตัดถ้าถึงสามครั้งอะผมตัดเลย หรือไม่งั้นถ้าช่วงที่ผิดผมก็จะลงโทษคือผลิตชิ้นงานเล็กๆคือช่างกลึงนี่จะกลัวมากถ้าทางชิ้นเล็กๆเงินมันไม่ออก ก็คือขายพออยู่ได้แค่นั้นเอง ฉะนั้นงานลักษณะรูปแบบเนี่ยเราก็เลยมองว่าถ้าคนเรารู้จักคำว่าเพียงพอในกำลังตัวเองที่ทำนะฮะ แล้วก็มีความรับผิดชอบผมว่าคนเรามีแค่หน้าที่นะฮะรู้จักคำว่าหน้าที่กับรู้จักคำว่าพอเพียงนะ ผมว่าอยู่ได้ ไม่ลำบาก